การมีลูกจะทำให้ชีวิตของคนเป็นพ่อแม่เปลี่ยนแปลงและเกิดความเครียดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแม่หลังคลอด เนื่องจากบางคนอาจมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ เช่น อารมณ์ไม่คงที่ เบื่ออาหาร ร้องไห้ นอนไม่หลับ หรือหงุดหงิดง่าย การตระหนักรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์เหล่านี้จะช่วยให้พ่อแม่ควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นก่อนที่สภาวะต่างๆจะแย่ลงและเกินควบคุม หากคุณหงุดหงิดและอารมณ์เสียขณะดูแลลูกน้อย คุณควรหาวิธีผ่อนคลาย เช่น หายใจลึกๆ บอกตัวเองให้ใจเย็น หรือออกไปดื่มน้ำสักแก้ว เพื่อให้ใจเย็นลง หากลูกคุณร้องไห้จนทนไม่ไหว คุณอาจพาเด็กไปไว้ที่ที่ปลอดภัยสักพัก จากนั้นพักผ่อนและฟังเพลงเพื่อคลายความเครียด เมื่อคุณเกิดความเครียดจากการดูแลเด็ก คู่สมรสคุณและสมาชิกในครอบครัวจึงเป็นกำลังใจสำคัญ นอกจากนี้ ลองใช้วิธีเชิงบวกอื่นๆ เพื่อรับมือกับความเครียด เช่น คุณอาจจะคุยกับพ่อแม่คนอื่นๆ ที่มีประสบการณ์ หรือโทรไปที่ศูนย์สายด่วนเพื่อขอคำแนะนำ หรือยังขอความช่วยเหลือจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือนักสังคมสงเคราะห์ก็ได้หากจำเป็น